ตั้งแต่แรกนะฮะนิทานเรื่องนี้คือเจ้าแม่ตานีนะฮะเจ้าแม่ตานีนะกับอึ่งยางผู้ขี้ข้าขี้ข้าอึ่งยางครับ อึ่งยางครับขี้ข้าอึ่งยาง นะที่หวังจะเอาทรัพย์สินเงินทองนะ ของบริวารเจ้าแม่ฮะ บริวารเจ้าแม่ก็จะมี คนที่มีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะนะ ที่ ช่วยเหลือเจ้าแม่ตานีคนนี้นะตัวละครตัวนี้นะฮะ นะ แต่อึ่งยางก็มีจอมเล่ห์เหลี่ยมนะอึ่งยางเนี่ยจอมเล่ห์เหลี่ยม นะ วางแผนนะ ยอมเป็นขี้ข้าให้กับเจ้าแม่ตานีนะ นะเข้ามาตีสนิทนะ ทำท่าสงสารนะ เมื่อโดนพวก สัตว์ที่ใกล้เคียงกันนะ สัตว์ที่ใกล้เคียงกันทำร้ายนะฮะ โดนพวกไอหมาสุนัขหรือว่าสัตว์ที่ใกล้เคียงทำร้ายอึ่งยาง ผู้โดดเดี่ยว อึ่งยางขี้ข้านี้ผู้ผู้โดดเดี่ยวโดนทำร้ายโดนลุมโดนอะไรสารพัดสารเพนะก็ ก็ ก็เดินทางมา ตีสนิทเจ้าแม่ครับเจ้าแม่ตานีตัวนี้นะเจ้าแม่ตานีตัวละครตัวนี้นะครับ เพื่อจะหวังสิ่ง มองข้างหน้าเพื่อเพื่อว่าจะหวังสิ่งบริวารที่มี ทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะ ที่ถวายให้เจ้าแม่ตานีนี้ครับเจ้าแม่ตานีตัวนี้คือก็มีประโยชน์นะ นะก็มีประโยชน์ ช่วยเหลือบริวารนะช่วยเหลือบริวารที่มีทรัพย์สินที่ มากมายอึ่งยางก็วางแผนครับยอมเป็นเข้ามาตีสนิทเข้ามาเป็นขี้ข้าเข้ามารู้ ประกบนะ อ่า เจ้าแม่ตานีสั่งบงการอะไรเจ้าแม่ตานีสั่งบงการอะไร ไอ้อึ่งยางขี้ข้าตัวนี้ก็จะทำตามนะเพื่อจะปกป้องเจ้าแม่ตัวนี้นะ จากศัตรูนะ จากศัตรูฝ่ายตรงข้ามเพื่อจะทำลายเจ้าแม่ตานีอ่าตัวละครตัวนี้นะครับนะเจ้าแม่ แล้วแล้วเจ้าแม่ตานีกับอีอึ่งยางนี้ครับนะมันเริ่มก็จะวางแผนนะ <coughs> เพราะวางแผนเพื่อจะทำลายศัตรูนะ <coughs> วางแผนเพื่อจะทำลายศัตรูที่จะมาทำ ทำให้เจ้าแม่ทุกข์ใจเครียดหนักนะอึ่งยางตัวนี้จะปกป้องนะเป็นขี้ข้าอย่างดีแต่ แต่รับหลัง รับหลังเพื่อต้องการทรัพย์สินเงินทองจากบริวารของเจ้าแม่นะ แล้วก็จะทำร้ายข้างหลัง ความคิดของอึ่งยางตัวนี้นะฮะมันจะ คิดการไกลครับคิดการไกลแต่ยอมเป็นขี้ข้ายอมปกป้องเจ้าแม่ก่อนนะเพื่อจะหวังทรัพย์สินเงินทองจากบริวารนะอันนี้ความคิดของอึ่งยางนะความคิดอึ่งยางแต่เจ้าแม่นี่คืออยากมีเพื่อนนะ อยากมีเพื่อน อที่มาปกป้องเจ้าแม่ตานีตัวนี้นะ แต่บริวารก็ยัง ช่วยเหลืออยู่นะเจ้าบริวารยังช่วยเหลืออยู่นะครับ แล้วก็มีศัตรูนะศัตรูรอบข้างของเจ้าแม่ตานีเนี่ยเยอะมากเลยครับนะ เพราะว่าศัตรู ที่เคย เป็น คล้ายๆกับอึ่งยางเนี่ย ก็หนีหนีหายจากไปนะ ได้ทรัพย์สินกับบริวารแล้วก็เดินหนีหายจากไปครับนะก็จะเป็นพวกศัตรูกลับมากลายเป็นศัตรูกับเจ้าแม่ตานีตัวนี้นะตัวละครตัวนี้นะ เจ้าแม่เจ้าแม่เลย ต้องมีศัตรูนะเพื่อจะทำลายนะ ต้องหาคนที่มาเป็นขี้ข้า เพื่อจะปกป้องเพื่อจะทำลาย ทำลายศัตรู ฝ่ายตรงข้ามนะ เจ้าแม่ตานีก็ได้ตีสนิทนะ นะเพราะว่าอึ่งยางก็มีศัตรูมาก่อนอึ่งยางขี้ข้าตัวนี้ก็มีศัตรูกับ พอๆกันกับเจ้าแม่ตานีเพราะว่าถูกรังแกถูกทำร้าย สารพัดสารเพ อ่า โดนสะกิดโดนเขี่ยโดนทำร้ายร่างกาย โดนทำร้ายจิตใจอึ่งยางก็มีศัตรูเดียวกันกับเจ้าแม่อ่าเจ้าแม่เจ้าแม่เลยต้องให้อึ่งยางมามาช่วยนะแล้วก็มีอ่า ข้อข้อแลกเปลี่ยนนะนะกับอึ่งยางขี้ข้าตัวนี้อึ่งยางก็ยอมรับนะอึ่งยางก็รับ รับคำสั่งนะครับรับคำสั่งหรือว่ารับบงเจ้าแม่จะบงการให้อึ่งยางทำอะไรอึ่งยางก็รับคำสั่งได้ทั้งหมดเพื่อข้อตกลง เหมือนกันและก็มีศัตรูเดียวกันนะอึ่งยางก็ ยอมก่อนช่วงแรกแต่ ความคิดของอึ่งยางนะความคิดของอึ่งยางนี้คือ เจ้าเล่ห์ร้ายกาจนะ คล้ายๆกับศัตรูที่ทำร้ายเจ้าแม่มาก่อนนะ ก็ไม่ได้ว่าจะซื่อสัตย์ตลอดไป นะหวังสิ่งตอบแทนจากบริวารที่มีทรัพย์สินนะ เพื่อจะเอาให้ตัวเอง อ มีคุณค่าเพิ่มขึ้นและตัวเองก็จะ ยิงพยอง ยิงพยองมากขึ้นมีมี ก็จะให้พวกบริวารของเจ้าแม่มาเป็น บริวารของตัวเองความคิดของอึ่งยางนะครับนะแต่เจ้าแม่ตานีนี้ก็จะไม่รู้นะก็ไม่รู้แผนของอึ่งยางนะก็ ยังไม่รู้เรื่อง แผนของอึ่งยางแต่อึ่งยางคิดในใจว่า กูต้องการบริวารเข้ามาเป็น มาช่วยเหลือกู เงินทองทรัพย์สินก็จะเป็นของกูถ้ากูไป ปกป้องขี้ข้าของเจ้าแม่ ตานีรายนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะอันนี้ก็ที่ผมขึ้นหัวข้อนะ ก็ มันก็เริ่มกระเวียงกระวายสติแตก ไม่ได้กินยามานานแล้วนะ ยาโรคประสาท นะ อ่าคนประเภทนี้เป็น มันต้องกินยาโรคประสาทนะ ประสาท ใครไปคบเข้าใกล้นี้มันก็ อ่าจะเป็นประสาทไปด้วย นะ อ่าตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัว อ่าที่ผมเรียกว่า อึ่งยางนะอึ่งยางลูกเจ้าแม่นะ อึ่งยางศิษย์ลูกเจ้าแม่ นะ อ่าอึ่งยางศิษย์ลูกเจ้าแม่ นะ เจ้าแม่อะไรล่ะ เจ้าแม่ตานี อึ่งยางศิษย์ลูกเจ้าแม่ตานีนะ เออ อ่า ผมก็ดูเรื่องราวเขามานานๆแล้วครับอ่าตัวละครตัวนี้ นะ แล้วผมก็ดูเรื่องราวอีกตัวละครตัวหนึ่งที่มี การปะทะกันผมก็ดูเรื่องราวมาอยู่ตลอด ไม่ต่างกับพี่น้องประชาชนที่ดูอยู่จอสี่เหลี่ยม นะไม่ต่างกัน ผมติดตามอยู่นอกจากผมจะเอามาพูดหรือไม่พูด มันขึ้นมันก็ แล้วแต่เรานะ ผมมาคิดไว้ว่าแล้วที่ผมพูดน่ะเห็นไหม อ่า ผมผมเล่านิทานมันก็ดิ้นละมันสะเทือนเดือดร้อน อ่าและแล้วไอ้ตัวละครชื่อไหลณทุ่งนาน้อย อันนี้ตัวละครนะไม่ได้พาดพิงถึงใครนะไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ ตัวละครคือไหลณณทุ่งนาน้อย ก็ไปง่ามเหยื่อ <laughs> ก็เอามาพูดนะ เพื่อจะ เพราะว่ามันเป็นศิษย์เจ้าแม่ ตานีไง อ่าอึ่งยางนี่เป็นศิษย์เจ้าแม่ตานีไง ไอ้ไอ้ไหลเลยไปงาบเหยื่อ ไปงาบเลยเอามาพูด พูดให้อีอึ่งยางศิษย์เจ้าแม่ตานีนะเพราะมันมันไปอ่า อ่าคบกันแล้วนะ มันไปไหนไปไหนก็คบกันละมันไป เสนอหน้ากันละนะอ่า มันไปอ่าเป็นขี้ข้ากันแล้วนะเออไอ้ไหล ไอ้ไหลณทุ่งนาน้อยเนี่ย เอาไอ้ไหลณทุ่งนาน้อยเนี่ย มันเลยไปงาบเหยื่อมันเลยไปพูดถึงไอ้อึ่งยาง พูดถึงไอ้อึ่งยางเออ เออเพราะว่า ไอ้อึ่งยางเนี่ยมันจะไปมาเป็นขี้ข้าเจ้าแม่ตานี นะ นี่นะครับ มันเลยเกิดเรื่องปะทะกันมาเนี่ยคู่มวยคู่เอกมาอีกแล้วครับอ่า ต้อนรับปีใหม่เลยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยครับนะข้ามปีแล้ว อ่าอ่าข้ามปีแล้วผมก็ดูเรื่องราวมาดูตลอดครับ ผมนึกว่าเขา ผมนึกว่าอึ่งยางนักดาวคารเนี่ยอึ่งยางนะในนี้ในตัวละครนิทานเนี่ย จะพูดถึงผม <laughs> จะพูดถึงไอ้นั้นนะ ไอ้วีห้าวไอ้เกอด ในตัวละครตัวนี้นะ นึกว่าจะพูดถึงไอ้เกอดไอ้วีห้าวนะเออกลับกลายไปปะทะ อ่าล้อหมุนนะฮะล้อหมุน แล้วก็มีอ่า อ่าความร้อนเดือด นะความร้อนเดือดกระวนกระวายดิ้นความร้อนเดือดกระวนกระวายครับอึ่งยางศิษย์เจ้าแม่ตานีเนี่ย ความร้อนเดือดครับ มึงพูดถึงกูเหรอ คิดว่าเป็นตัวเองไงอึ่งยางนะ อึ่งยางศิษย์เจ้าแม่ตานีเนี่ยคิดว่าเป็นตัวเอง ไอ้ไหลมันพูด นะมันพูดไปพูดมานะฮะ แล้วอึ่งยางนะอึ่งยางตัวละครตัวนี้นะ เป็นตัวตัวนิทานในตัวนี้ ก็เริ่ม โกรธเกรี้ยว นะโกรธเกรี้ยวไฟ ขึ้นหัวเลย ความร้อนเดือดเดือด นะ ไม่พอใจนะ มาเอ่ยชื่ออึ่งยางได้ไง อ่าคิดว่าเป็นตัวเองไงไม่เอ่ยชื่ออึ่งยางได้ไง มันเสียหายนะ มาว่าอึ่งยางเสียหายอย่างนั้นเสียหายอย่างนี้กูจะฟ้องมึงกูจะฟ้องมึง กูต้องไปหามึง กูจะไปถามมึง กูจะไปถามมึง ตายายที่พ่อแม่มึงกูก็จะถาม เอออึ่งยางก็เริ่มกิ้วกาก เมื่อเมื่อไอ้ไหลเอ่ยชื่ออึ่งยาง เป็นตัวละคร แต่อึ่งยางไม่รู้ว่าเป็นมันพูดถึงชื่ออึ่งยางอ่าเข้าใจว่าเป็นชื่ออึ่งยางอ่า นะฮะ อึ่งยางก็ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอาบแต่งตัวสวยๆก่อนอึ่งยางกูจะแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัวสวยๆก่อน เดี๋ยวมึงเจอกู ไอ้ไหลเป็ดต้มเป็ดไอ้ไหลต้มเป็ดเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวกูจะจัดการให้งามๆกูจะฟ้องมึงมึงเอ่ยชื่ออึ่งยางเหรอคิดว่าเป็นตัวเองไงอ่าไอ้ไหลต้มเป็ดมันพูดไปนึกว่าคิดเป็นตัวเองไงเออ อึ่งยางเลยไม่พอใจ อ่าใครพูดถึงอึ่งยางนี่ก็คิดว่าเป็นตัวเองหมดเลยฮะอ่าอ่าผม ขนาดผมเล่านิทานตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเล่านิทานให้ เอฟ ซี ฟัง มันก็คิดว่าเป็นตัวมัน นะ เขาคิดว่าเป็นตัวมันเพื่ออะไรครับเขาทำเพื่ออะไรครับ นะเออเขาด่ากันไปด่ามามันก็ same same มันก็เป็นแมน นะแต่อึ่งยางไม่ใช่อย่างนี้ครับอึ่งยางคือมีอาชีพนะอาชีพนี้ไม่ใช่อาชีพเดียวครับนอกจากอาชีพอ่า ขอเงินหลังบ้านฮะ อึ่งยางตัวละครนะฮะเล่านิทาน อาชีพขอเงินหลังบ้านจาก เอฟ ซี มันจะหลอกล่อนะครับอึ่งยางตัวนี้นะฮะอึ่งยางตัวนี้ตัวละครตัวนี้นะ มันวางแผนนะบงการนะฮะ ที่มันเคยทำมานะฮะ นะ มันวางแผนว่าจะดึง ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า บริวารของเจ้าแม่ตานีเนี่ย นะที่มีเงินหนาๆมีทรัพย์สินเยอะๆนะพยายามดึง ให้มาซื้อของกับอึ่งยางซื้อสินค้ากับอึ่งยาง นะแล้วมันก็ พอมันก็จะ ส่งหลักฐานให้กันหลังบ้าน ทางช่องทางใดหลังบ้านนะส่งส่งหลักฐานที่จะส่งของให้กับ เอฟ ซี ที่มีเงินหนาที่อุดหนุนจาก เอฟ ซี เจ้าแม่ มันจะเอาหลักฐานตรงนั้นแหละครับ ที่เราส่งหลักฐานไปให้อีหญิงยางหลังบ้าน มันก็จะหาวิธีวิทางพูดปากหวานเล่ห์เหลี่ยม พูดดีพูดปากหวานกับเขา เพื่อจะหาเงินช่วยเหลือสนับสนุน นะ ขายของก็ขายของยื่นหมูยื่นแมวก็ไม่ว่ากัน แต่มันมีแผนไง มันจะเก็บหลักฐาน เอฟ ซี ของเจ้าแม่ตานีเนี่ย ที่มาซื้อของซื้ออะไรหลายๆอย่างอุดหนุนเนี่ย มันก็จะหาวิธีเล่ห์เหลี่ยม